นะคะพร้อมกับนำเงินเหล่านั้นนะคะไปช่วยในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกๆท่านนะคะร่วมซื้อกระทงกับนักเรียนโรงเรียนบ้านตูมนะคะซึ่งบูธของเรานะคะจะอยู่บริเวณด้านหน้าเดินเข้ามานะคะก็จะเจอเลย ก็ขอฝากบูธด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
อันนี้ธูปใครไม้เทียนใคร มันจะหมดแล้วของเพื่อนจะหมดแล้วปักยังไงเนี่ย ไหนล่ะไฟแช็กอยู่ไหน ปักยังไงลูก เอาเอียงใส่ธูปเอียงใส่เทียน เออเอียงใส่เทียนจับดอกไม้ด้วย
ครับในการนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับนิดนึงนะครับก็ ในการลอยกระทงวันนี้นะครับก็คือ ประมาณ 6 โมง 5 โมงครึ่งนะครับก็ทาง